สวัสดีครับพบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับคลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับเรามาดูกันว่าชาววันเสาร์จะเป็นยังไงบ้างฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับแล้วก็สวัสดีช่วงวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาหลายท่านคงไปทำบุญกันเอาน้อมนำเอาบุญมาฝากด้วยเช่นกันนะครับทั้งแฟนเพจลูกดวงแล้วเรามาดูกันว่าชาววันเสาร์จะเป็นยังไงบ้างตั้งจิตไปพร้อมกันนะ อ่ะ ชาววันเสาร์โอ้ถือว่าเรื่องราวดีๆนะชาววันเสาร์ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดอะไรบางอย่างมีโครงการที่ต้องเดินทางหรือทำอะไรตั้งแต่สองคนขึ้นไปการดีลงานติดต่อหรือการประสานงานหรือการเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้นะครับขึ้นลงขึ้นศาลหรือโดนเอาเปรียบก็ได้รับความยุติความยุติธรรมแต่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะมีเงินมาตั้งแต่เอาตลอดแต่จะหาเงินได้เงินได้ค่อนข้างดีมากๆด้วยช่วงนี้อาจจะรักความสะดวกโลกส่วนตัวสูงหน่อยแต่ไม้แฮร์รี่พอตเตอร์มาช่วงชิงแข่งขันเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ใครได้ไพ่ใบนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มักจะไม่พลาดขอแสดงความยินดีด้วยครับ